สวัสดีค่ะ หงนะคะ จาก Page ใช้ดีบอกต่อค่ะ ถึงคราวที่เราจะต้องมาทำ favorite กันบ้างแล้วนะคะสำหรับเดือนกันยาแล้วก็ตุลาคมเนอะคือเจ้อะไม่ได้ทำ favorite จากที่สัญญาว่าจะทำทุกเดือนใช่ไหม ก็ไม่ได้ทำ ขอโทษนะ แต่ว่ามาแล้วนะคะสำหรับ favorite ของเดือนกันยาและตุลาคมนะคะ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างจะได้ไม่เสียเวลาเนอะไม่แบ่งหมวดนะคะ หยิบอันไหนได้ก็เอาอันนั้นละกันนะคะ ชิ้นแรก ก็คือสิ่งนี้ค่ะ Hair Cleansing Treatment นะคะ อันนี้คือ มันไม่มียี่ห้ออ่ะ อันเนี้ย นี่คือสิ่งที่ ปลาบปลื้มประทับจิตประทับใจมาก มันเป็น ยาสระผม กับ ครีมนวดในหลอดเดียวกัน มันเป็นเหมือนยาสระผมที่ผสม บำรุงไปด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยที่ชอบเพราะว่าวันไหนที่กลับมาดึก หรือว่าตอนเช้าตื่นสายรีบ แต่ต้องสระผมก็คือจะไม่ต้องแบบสระผมแล้วนวดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาที่ตัวนี้เลย แต่ที่ชอบก็เพราะว่ามันไม่แห้ง สังเกตไหมเวลาสระผมแล้วไม่ได้ใส่ครีมนวดอะใช้ยาสระผมเปล่าๆ ถ้าไม่ใช่ยาสระผมที่แบบเข้มข้นมากๆหรืออะไรเงี้ย มันจะผมจะเป็นแบบสากๆแห้งกรังๆนิดนึงอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยไม่เป็น แล้วก็ทำให้ผมไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็สะอาด แล้วก็หอม ก็เลยชอบนะจ๊ะ อันนี้ 390 ถ้าจำไม่ผิด วันนี้เล็บแย่อีกแล้ว คือทุกครั้งเลยที่ทำวิดีโอจะต้องไม่ได้แบบทำเล็บก่อนอะคือเล็บจะต้องกระจุยกระจายมาก่อน แล้วก็ <laughs> อ้าวนึกขึ้นได้ อ้าวต้องทำวิดีโอแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ขี้เกียจทำเล็บนะจ๊ะ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็น ต่อนะคะ อันต่อไป ยังอยู่ในห้องน้ำอยู่ ก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้คือ iSpa Herbal and Sea Salt Bath Soap เป็นสบู่เหลวดอกเกลือสมุนไพร คืออันเนี้ย แปลกใจมากที่ตัวเองชอบเว้ย คือมันซื้อจากแบบ งานวัดอะงานวัดที่เป็นงานประจำปีที่ อันนี้จำได้ว่าซื้อที่เพชรบุรีนะคะ คือ มันเป็น ไม่เหลือแล้วแหละ มันเป็นสบู่เหลวที่ไม่เหนียว ออกจะน้ำน้ำด้วยซ้ำ ราคาไม่กี่บาทอะ ไม่ถึง300มั้ง200กว่าบาทอะไรเงี้ย คือแต่ฟองดีมาก ฟองนุ่มมาก แล้วเป็นแบบ มันไม่ได้เหลวเหมือนสบู่เจลอาบน้ำทั่วไป มันจะเป็นเจลใสนะคะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างเหลว พอบีบใส่ใยตีฟองเงี้ย แค่ปั๊มหรือ2ปั๊มอะคือฟองดีมาก แล้วพออาบเสร็จอะตัวไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็ทำให้สดชื่น แถมยัง เขาเรียกอะไร เขาบอกว่าไอ้ดอกเกลือเนี่ยนะ มันช่วยสำหรับคนที่เป็นสิวที่หลังเยอะๆ หรือคนที่เหงื่อออกเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย ช่วยได้ แล้วก็คนที่เล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ ไม่รู้ว่าซื้อได้ที่ไหน นี่ไงเขามีเว็บไซต์นะคะ คือกังหันทอง .com นี่เห็นเปล่าไม่รู้ กังหันทอง .com นะคะ อย่าไปสนใจเล็บอันเกลอะกรังของเจ้นะดู website ก็พอนะคะ คือดีมากจริงๆเดี๋ยวจะไปแบบ ขนซื้อมาเพิ่มแน่นอนจะไปสั่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ได้มันมาคือดีมากๆของไทยด้วยทำจากดอกเกลือนะคะใครที่เล่นกีฬาอยากได้ความสะอาดไปวิ่งมาอยากอาบน้ำแล้วสดชื่นไม่เหนียวตัวและที่สำคัญบางคนไม่ชอบสบู่เหลวเพราะมันล้างออกยากใช่ไหมมันเหนียวตัวมันลื่นๆใช่ป่ะแต่อันเนี้ยไม่เป็นคือล้างแล้วก็คือล้างอ่ะดีดีมากจริงๆชอบมากนะคะอันนี้ ตัวต่อไปคือแค่สบู่เหลวตัวเดียวพูดอะไรเยอะแยะ อันต่อไปนะคะอันนี้เพิ่งได้ลองใช้มาไม่นานนี้แต่ว่าชอบเพราะมันสะดวกและตอนนี้มันไม่แพงมากนี่ก็คือ Bifesta Bright Up Foaming Whip นะคะอันนี้คือบีบออกมาแล้วมันจะเป็นโฟมเจ้มีเขียน review ลงในบล็อกด้วยนะคะ chaideeboktor.com ไปดูกันได้อันนี้คือเป็นรุ่นใหม่ของ Bifesta Bifesta ปกติมันจะเป็นน้ำเช็ดหน้าใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือเขาทำมาเป็นโฟมล้างหน้าที่แบบเขย่าเขย่าแล้วบีบออกมาได้เลยคือเจ๊เคยใช้วิปโฟมมาหลายยี่ห้อนะแต่ว่า Bifesta คือทำได้ดีตรงที่ฟองอะแน่นมากและนุ่มมากแล้วก็เขาใช้นวัตกรรม CO2 ที่มันทำให้ไอโฟมฟองนุ่มๆที่มันอยู่บนหน้าเราอ่ะมันสามารถเข้าไปชอนชัยเอาสิ่งสกปรกออกมาได้ทำให้หน้าใสอมชมพูได้อะไรเงี้ยค่ะคือเรื่องหน้าใสอมชมพูอ่ะยังไม่เห็นหรอกแต่ว่าล้างแล้วสดชื่นอ่ะชัดเจนมากคือมันจะแบบมีความเย็นนิดๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วเวลาเจ๊ล้างเจ๊ชอบบีบเสร็จใช่ไหม ป้ายให้ทั่วหน้าเหมือนเกลี่ยไว้แล้วแบบนับ1ถึง5นับ1ถึง10แล้วก็ค่อยถูบนแล้วล้างออกเหมือนให้เขาอยู่บนหน้านิดนึงอ่ะ ดีชอบอันนี้นะคะ189 บาทอะไรอย่างเงี้ยราคาโฟมล้างหน้านะจ๊ะ ต่อไปยังอยู่ในหมวดห้องน้ำ สิ่งนั้นก็คือ Sunstar Aura Premium Stain Clear นะคะ Aromatic Mint ไม่น่าเชื่อ ไม่แน่เชื่อคืออะไรวะไม่น่าเชื่อว่าจะชอบเพราะมันก็คือยาสีฟันธรรมดาธรรมดิวแต่ว่า ใช้แล้วสดชื่นดีแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีแบบคราบติดติดอยู่ตรงฟันอะเหมือนไม่มีเหนียวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้แล้วมันแบบฟันลื่นๆหอมดีแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปคือเจ๊ไม่ชอบยาสีฟันยี่ห้อที่มันทำแล้วแบบหวานมากจนเกินไปอะรู้สึกว่าแบบ พอบ้วนปากอะไรเสร็จแล้วก็ยังรู้สึกมันหวานหวานอยู่ก็เลยไม่ชอบแต่อันนี้ไม่เป็นนะคะชอบอันนี้ซื้อที่มาซึคิโยะ ใครไปญี่ปุ่นก็หิ้วได้น่าจะไม่แพง ต่อไปหมดแล้วทีนี้มาดูที่ โต๊ะเครื่องสำอางกันบ้างนะคะที่โต๊ะเครื่องสำอางตอนนี้ที่ชอบ มากจริงๆและชอบขนาดว่าเพื่อนที่ออฟฟิศจำได้ไหมเจ้เคยทำการทดลองว่าตอนเขาส่งของอันเนี้ยมาให้ใหม่ๆเจ้เอาไปให้ที่ออฟฟิศเช็ดด้วยเพื่อนซื้อตามจ้ะคือเช็ดครั้งเดียวซื้อเลยชอบมากนั่นก็คือ Smooth Cleansing Water นะคะจากมิซูมิอันนี้นี่ใช้ไปประมาณนี้นะคะคือเจ้มีหลายอันก็ใช้สลับกันแต่อันเนี้ยคือชอบที่สุดเพราะว่าใช้แล้วรู้สึกสำลีราคาถูกที่เราใช้มันดูแพงขึ้นมาเลยอะคือมันไม่บาดหน้าเลยคือตัวเนี้ยเขาเหมือนกับทำให้มันตัวน้ำเช็ดอะค่ะมันนุ่มทำให้สำลีนุ่มลื่นเหมือนไม่ได้ใช้สำลีแล้วก็ทำให้ริ้วรอยเราเกิดยากขึ้นนิดนึงหลังจากที่แบบถ้าเราใช้สำลีถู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 เนี้ยหน้ามันก็จะดึงดึงดึงนี้ใช่ไหมมันก็จะมีริ้วรอยแต่อันเนี้ยเขาช่วยระดับหนึ่งว่าไม่ให้สำลีมันถูหน้ามากเกินไปก็คือทำให้มันกลายคือให้มันแบบลื่นไปกับผิวเนี้ยคือเช็ดดีมากแล้วก็ทุกอย่างสะอาดสะอ้านหลุดออกมาหมดนะคะก็เลยชอบตัวนี้นะจ๊ะSmooth Cleansing Water จากมิซูมิยังราคา245 บาทมั้งรู้สึกว่าเขาเปิดตัวมันจะยัง245 บาทไปเรื่อยๆจน ราคาเต็มจริงมัน490นะยังหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลยค่ะวัตสันบูธอะไรแบบเนี้ยลองดู สิ่งต่อไปไม่อยากชอบเลย เพราะมันแพงแต่ใช้แล้วชอบมาก เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในไม่กี่ยี่ห้อของ Eye Cream ที่ช่วยตาเจได้นั่นก็คือ 3 นะคะทั้ง2ตัวเลยก็คือตัว Eye Lotion ของเขาที่ใช้สำหรับมาร์กหน้าได้ด้วยเห็นไหมมันจะแยกเป็น2ชั้นเวลาใช้ก็คือเขย่า แล้วก็เหยาะออกมามันจะเป็นเหมือนน้ำนมแบบนี้แล้วเราก็เหยาะออกมาแล้วก็ทา หรือจะใช้มาร์กกับสำลีก็ได้อีกตัวหนึ่งก็คือ Eye Cream ของเขานะคะอันนี้เนี่ย18 กรัม ราคาขอไม่บอกเด้อ เพราะว่าจำไม่ได้เจ็บปวดใจมากแต่ซื้อตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นอ่ะมันไม่ได้แพงมากขนาดนั้นหรอกมันมีโปรซื้อคู่กันแล้วมันถูกก็เลยซื้อมาลองแล้วชอบแล้วไม่รู้ว่าถ้าหมดอ่ะ จะซื้อต่อไหมเพราะว่าแบบ เจ็บปวดใจตอนซื้อมากมันราคาค่อนข้างสูง สองอันนี้ชอบนะคะคือมันทำให้ใต้ตาเดี๋ยวให้ดูเนื้อครีมนะคือใต้ตาทำให้มันตึงขึ้น แล้วก็อันนี้คือครีมคือข้นมาก นะคะคือตึงขึ้นหอมผ่อนคลายสบาย กลิ่นแบบอุ้ยยิ่งทาก่อนนอนนะเจ๊หลับเพลินมากอะคือกลิ่นมันดีมากอะ soothing มากแล้วก็ รู้สึกว่า ใต้ตาชุ่มชื้นไม่มีอาการแบบ crack แตกเวลาใช้คอนซีลเลอร์อะนึกออกไหมบางคนเวลาแบบใต้ตามันแห้งมากๆหรือมันเป็นแบบริ้วมากๆเงี้ย พอทาคอนซีลเลอร์ตกร่องจ้ะหรือแบบไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยไม่เป็นอันเนี้ยคือดีชอบนะคะเป็นหนึ่งในไม่กี่ยี่ห้อของ eye cream ที่เอาอยู่จริงๆต่อไปยังคงอยู่ที่ทรีอันเนี้ยเป็นของแถม ที่เขาแถมมาแต่ดันชอบแล้วก็อยากไปซื้อเพิ่มเลยอันนี้คือนี่เดี๋ยวให้ดู สิ่งนี้ก็คือ Tree Whisper Gloss for Eye นะคะ มันเป็น gloss สำหรับ eye น่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวนะ โอเค โฟกัสได้เปล่า เนี่ย มันชอบอย่างเงี้ย ใช้คุยคุยคุยอยู่ดีๆ โฟกัสโฟกัสอยู่ดีๆ พอถึงแบบไคลแม็กอันที่ชอบมาก อยากโชว์สี อยากโชว์นู่นนี่ ไม่โฟกัสจ้ากล้องไม่รู้เป็นอะไร นะคะ อ่ะ ได้แล้ว อันนี้นะคะ มันเป็นเหมือนลิปกลอสแต่เป็นสำหรับตา ทาง่ายเกลี่ยง่าย สีสวยติดทน หมายถึงว่าใช้เป็น base ก็ได้ นี่ เห็นไหม เวลาใช้ก็คือเกลี่ย หรือว่าจะทาไปทางนี้เลยก็ได้ มันก็จะได้ความแบบความ gloss นิดๆอะค่ะ แบบเนี้ย ซึ่งมันทำให้เจ้ชีวิตง่ายขึ้นมากในวันขี้เกียจ ปาดอันนี้แล้วก็ถูๆแล้วจบเลย มันจะมีความวิ้งวาวนิดๆของเขาอะไรอย่างเงี้ย สวยชอบ ช่วงที่ผ่านมาทาเกือบทุกวันเลย เพราะว่าแบบขี้เกียจแต่งตา ก็คือจะเป็นอันนี้แล้วก็อายไลเนอร์เลยจบนะคะ นี่ให้ดูอีกที อันนี้คือสีเบอร์ 05 นะคะสำหรับตัว Tree Whisper Gloss for Eye ราคาเท่าไหร่มีเปล่า 1,200 บาท ราคาเต็ม 1,200 บาท แต่อันนี้ได้แถมมา และอยากได้อีก เจ็บปวดใจมาก 1,200 คือจริงๆอะทำไซส์ครึ่งหนึ่งก็ได้นะ มันใหญ่นะเว้ยแกดูดิ คือใช้แบบ แล้วมันใช้ไม่เยอะนะ มันใช้แค่ เนี่ย อ่ะ นี่คือตักเดียว ตักเดียวคือแล้วเปลือกตามันก็นิดเดียวใช่ไหมอ่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องแบบ เยอะแยะอะไร มันสามารถเกลี่ยได้ เป็นเบสได้ แล้วก็จะทาเดี่ยวๆก็สวยนะคะ แล้วพอแห้งเราก็ค่อนข้างติดดีติดทน เพราะฉะนั้นก็เลยชอบเขาจ้ะต่อไปเป็นยังอยู่ที่แต่งหน้านะคะ ต่อไปเนี่ยก็คืออันนี้คือเพิ่งได้มาใหม่ แต่พอใช้ปุ๊บชอบเลยอะแบบเฮ้ยมันดีแล้วเราเจ้ไม่เคยคิดจะใช้มันมาก่อนเลยด้วย ทั้งที่มันดังมาตั้งนานแล้ว นั่นก็คือตัว Kiss นะคะ อันนี้คือ Matte Chiffon Moist Base คือ Base Kiss ที่โด่งดัง Base Kiss เนี่ย แต่ก่อนเขาจะโด่งดังใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้เขาปรับ packaging ใหม่ คือเป็นพลาสติกทั้งหมด ข้างล่างนี้เป็นสุญญากาศนะคะ เวลาปั๊มเขาก็จะค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ข้างบนเนี้ยเป็นลายลูกไม้ น่ารักไหม แล้วคือน้ำหนักเบาเพราะมันไม่ใช่แก้วใช่ปะ เดี๋ยวให้ดู คือ ใช้ดีมากอะ่ะ คือเนื้อดี หน้าเนียน คือเอางี้เป็น base ที่แบบ เจ๊ไม่ต้องลงรองพื้นเลยก็ได้อะใช้แค่คอนซีลเลอร์อะดีมากเนี่ยค่ะ เกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ติดทนทั้งวัน ทำให้เครื่องสำอางหรือแป้งติดทนด้วยนะคะ อันนี้มันอาจจะแบบทับกันหลายชั้นนะ เนี่ย แล้วก็ไม่ matte จนเกินไปไม่แห้งนะคะแล้วที่เขาเขียนว่า moist base ก็คือเหมือนมันเพิ่มความชุ่มชื้นอะแต่คุมมันด้วยว่ะคือเจ้ใช้แล้วหน้าไม่มันเลยอะ ไม่คือโอเคเจ้เป็นคนหน้าแห้งแต่ระหว่างวันมันก็จะมีน้ำมันออกมาบ้างอะไรเงี้ยวันที่ใช้อันเนี้ย คือสังเกตได้เลยว่ามันน้ำมันมันน้อยกว่าปกติ ตัวเนี้ยนะคะตัว Kiss Matte Chiffon Moist Base เนี่ยรุ่นใหม่ ดีมากชอบมากจริงๆนี้ตอนนี้ก็คือรองพื้นนี่เก็บเข้ากรุไปเลยอะใช้แต่อันนี้กับแป้งเดียว นะคะ หมดแล้วสำหรับหน้าทีนี้อย่างสุดท้ายโนเกือบสุดท้าย อันนี้คือ Perorin Foot Care Cream นะคะอันนี้ที่ได้มาจากมาซึคิโยะจำได้ไหมครีมทาเท้าที่ราคาค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันประมาณ400มั้ง 400-500 ค่ะคือเฮ้ยใช้ดีแกมันเนื้อครีมมันข้นมาก แล้วมันก็คือทาได้ทั้งศอกและเข่าและทุกอย่างที่เป็นส่วนแห้งเห็นไหม ครีมมันข้นอ่ะ มันเขย่าไม่หล่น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 นี่นะคะนี่คือเนื้อครีมแล้วพอเจ้ใช้อ่ะเนื้อครีมเนียนมากนะเช้าตื่นมา เท้าที่แบบลอกแห้งหายว่ะคือเจ้ทาเป็นกลิ่นกุหลาบด้วยหอมๆคือพอเจ้ทาเสร็จใช่ไหมเจ้ใส่ถุงเท้าแล้วนอนคือก่อนใส่ถุงเท้าก็ทาแล้วให้แห้งแป๊บนึงก่อนแต่คือมันแป๊บเดียวจริงๆอะเนื้อครีมมันข้นแบบเนี้ยแต่พอทาปุ๊บมันซึมเข้าไปเลยนะเนี่ยอันนี้คือไม่มีความเหนียวเหลือแล้วนะคือดีมากแบบอ้าวฉันทาครีมเท้าเสร็จปกติทาครีมเท้าแล้วต้องนอนเลยแต่อันเนี้ยคือรู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยทาเสร็จแล้วเรายังเดินไปไหนมาไหนได้อะเพราะมันไม่ได้เหนียวอะมันไม่ได้แบบทิ้งคราบอะไรไว้ที่พื้นเลยอะไรเงี้ยค่ะมันซึมเร็วมากก็เลยชอบแล้วตื่นมาเท้าก็นุ่มด้วยนะคะอันนี้ เพโรริอันนี้กลิ่นกุหลาบเขารู้สึกเขาจะมีกลิ่นลาเวนเดอร์กับกลิ่นมิ้นท์ด้วยมั้ง นะคะ ซื้อที่มัตสึคิโยะ สุดท้ายนี่สุดท้ายจริงๆละอันนี้คือ เลอซาชา Powerful Tourmaline Ionic Shine นี่เจ้านี้นะคะจริงๆเขามีสีหัวนะแต่อันนี้คือเจ๊เคยเห่อให้ดูไปแล้วว่ามีสีหัวมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะอันนี้คือหัวที่เจ๊ใช้ประจำคือตัวโรใหญ่ ที่เป็นสีฟ้าๆอันนี้นะคะ ชอบมากใช้ง่ายน้ำหนักเบาผมเป็นทรงง่าย ลมแรงนะคะแล้วก็แบบ ชอบตรงที่มันเบาแล้วมันเราทำเองได้อะทำคนเดียวได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบหูหนักแล้วแบบทำลำบากอะไรเงี้ยค่ะจะทำโลก็ได้ทำเกลียวก็ได้ทำตรงก็ได้อะไรเงี้ยค่ะคุ้มมาก ลดราคาแล้วเหลือ 2,000 1,990 แต่มันคุ้มอ่ะมันคุ้มจริงๆนะคะอันนี้สายก็ยาวด้วยนะคะนี่รักยาวด้วย ชอบมากนะคะเลอซาชาตัว Power 4 รู้สึกว่าคุ้มค่าซื้อมาแล้วมันคุ้มก็เลยชอบมันนะคะ หมดแล้วเร็วกว่าที่คิดไว้มาก คือปกติแล้ววิดีโอเจ๊จะแบบครึ่งชั่วโมง20กว่านาที40นาทีแบ่งเป็น2ตอนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เริ่มรู้หลักจับหลักได้แล้วเนอะอันนี้ก็คือจะค่อนข้างสั้นขึ้นแต่ว่าของเรานี้คือชอบจริงๆ ใช้ดีจริงๆแต่ว่าก็ยังคงเป็นใช้ดีส่วนตัวของเจ๊ก่อนแต่เจ๊ก็มาบอกต่อเพื่อที่ว่าใครอยากลองก็คือการันตีได้ว่าเฮ้ยคุณภาพมันดีนะมันไม่แย่อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครจะซื้อตามอันไหนมีตัวทดลองอย่าลืมไปทดลองก่อนนะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย เจอกันใน Page ใช้ดีบอกต่อนะคะ